กราบสวัสดีสบายดีทุกคนเนาะ <coughs> มื้อนี้เนาะสิมาบอกสิมาเล่าอาการของรถข่อยสู่ฟังเนาะ ก็คือรถคันนี้หั่น เสียงมันดังเนาะทุกคนเสียงดังแต๊ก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 เวลาติดเนาะ แต่ว่า ตอนมันดังข่อยบ่ได้ติดให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ นี่ตอน ตอนเครื่องเย็นนี่มันจะบ่ดังปานใดเนาะ แต่ถ้าเครื่องมันร้อนแรงๆนี่ จึงมีเสียงดังเนาะ เราขี่ไปประมาณ ห้าหาสิบกิโลเนาะ จะมีอาการได้ยินเสียงรถ ก็คือข้อยได้ถอดดื้อมาตอนแรกข้อยคิดว่าเป็นนำตัวนี้ ตัวนี้ใช้งานบ่ได้เนาะ ก็ม้างออกมาก็ปกติเนาะ มันก็ยังลั่นอยู่ ที่ว่าตัวนี้จบปัญหาตัวนี้เนาะ แล้วตัวที่ ตัวที่สาเหตุมัน ก็คือตอนแรกข้อยก็ว่าวาล์วเนาะ ตอนแรกก็ว่าวาล์ว แล้วก็ตั้งวาล์วก็วาล์วยังบ่ดังเนาะ สาเหตุมันก็คือ นี่ทุกคนเบิ่งนำกันเลยนี่ จะสังเกตเห็นอัน ยางยางยางกดโซ่ตัวนี้เนาะ ยางตัวรัน โซ่ตัวนี้มันมันจะลงมาพื้นโซ่ โซ่มันจะอยู่เทิงนี่ โซ่จะอยู่เทิงยางเนาะ ตัวนี้มันพลิกเนาะมันลงมาใต้พื้นนี่มันก็เลยเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ตัวรันนี่บ่ บ่มันบ่ถูกยางเนาะมันมันจะไปหากับโซ่นี่ มันจะมีรอยนี่ เฮ็ดให้เฮ็ดให้รถล้างแรงเนาะแต่ๆๆๆๆนี่ ตัวนี้ก็หวายไปหลายเติบเนาะ ดีแต่ ม้างมาเจอก่อนเนาะถ้าถ้าขี่ไปเลยก็คือสิ บาดตัวนี้เลยเนาะ นี่เนาะอาการมันเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าหลอกวาล์วห่าง ก็บ่แม่นเนาะ เดี๋ยวสิปิ่น ลองเบิ่งเนาะ เดี๋ยวข้อยก็สิได้ ตั้งมาร์กใหม่แล้วก็ ปลดเฟืองตัวนี้ออกก่อนแล้วก็สิเอาตัวนี้ขึ้นเนาะเราสิมาเบิ่งอาการมันนำกันเนาะ เดี๋ยวไปหากุญแจอีกก่อน เดี๋ยวเราสิมาตั้งเบิ่งนำกันเนาะ เราสิสังเกตเบิ่งมาร์กตัวอยู่บ่อนนี้เนาะ จะเห็นมาร์กเนาะ เห็นขีดสองขีดอยู่นี่ มันมืดเนาะทุกคน โอเค ก็คือตรงเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ นี่จะสังเกตเห็นเนาะ จากนั้นเราก็สิได้ถอดเนาะ สิได้ถอดน็อตตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาทำการถอดเลย จะเป็นกุญแจเบอร์เบอร์เก้าเนาะ นี่ เฮ้ย ก็บ่มีไผจับกล้องให้เนาะทุกคนก็สิยากๆแหน่หน่อยนึงเนาะ มันจะมาคลายน็อตตัวนี้ อือหือ อือหือ เราจะสังเกตเบิ่งอันนี้นำเนาะ เราจะสังเกตเบิ่งมาร์กนำว่ามันปิ้นไปบ่เนาะ นี่ จะปิ้นให้มันมาอยู่ที่เดิมของมัน แล้วก็หันออกเลย นี่เนาะ เฟืองก็เป็นเหียนเหียนเนาะทุกคน อ่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวที่สาเหตุ นี่เนาะ ตัวนี้มันลงพื้นเนาะทุกคน โอ้ เสียหายหลายล้าน อืม นี่เนาะ ปกติมันจะอยู่เทิงแบบนี้เนาะ เนาะ มันคุยบ่ เราต้องสังเกตเบิ่งเนาะ โอเคเนาะทุกคนจับขึ้นประมาณนี้เนาะ ตัวนี้มันจะลั่นขึ้นลั่นลงได้เนาะแต่ว่ามันถอดออกบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันจะคานมีน็อตอีกอยู่ในนี้ มันจะลั่นลงได้ สังเกตเบิ่งอันนั้นเนาะสังเกตเบิ่งข้างมัน มันก็ยังปกติเนาะทุกคนแต่ว่ามันพลิกน้อยหนึ่งเนาะ ก็มีแต่หันประกอบเข้าคืนเนาะ เฮาก็เบิ่งมาร์กนี่เนาะมาร์กยังอยู่บอนเดิมกับประกอบได้เลยเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ จากที่ประกอบเข้าแล้วเนาะก็ คือตรงมาร์กคือเก่าแล้วก็เราจะมาสังเกตเบิ่งอย่างตัวนั้นเนาะ มันจะอยู่เทิงโซ่โซ่น้อยโซ่ราวลิ้นของเรา บ่แม่นอยู่ลุ่มแบบคือตอนทำอิฐเนาะอืม นี่เลยทุกคน จากนั้นก็ประกอบเขาเลยเนาะ จับน็อต จับน็อตยึดตัวนี้ นี่ทุกคน ใส่กุญแจเบอร์สิบหัน เบอร์เก้าเนาะ ตัวนี้หันพอตึงมือเนาะเพราะว่า ย่านมันขาดเนาะหันแน่นเกินมันจะขาดเนาะตัวนี้หันพอประมาณเนาะ หรือว่าใส่ตอกเอาเนาะป๊อกป๊อก